เมืองมุกดาหารก่อตั้งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้ปฏิรูปการปกครองเป็นแบบเทศาภิบาล ให้เมืองมุกดาหารขึ้นกับมณฑลอุดร และภายหลังได้ปฏิรูประเบียบบริหารราชการแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กำหนดให้เมืองมุกดาหารเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยกฐานะเป็นจังหวัดมุกดาหาร เป็นจังหวัดลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศ จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดน ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีพื้นที่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน ไร่ ประกอบด้วย เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองมุกดาหาร นิคมคำสร้อย ดอนตาล ดงหลวง คำชะอี ว่านใหญ่ และอำเภอหนองสูง มีประชากรประมาณ สามแสนห้าหมื่น คน มีชายแดนติดกับแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดนยาว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก มีสะพานมิตรภาพสองมุกดาหารสะหวันนะเขต เป็นจุดเชื่อมโยงการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญกับประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง มีอุปสงค์ทางการค้าหลายประเทศ เช่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รัฐบาลมีมติเห็นชอบขอบเขตพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหาร สาม อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล เนื้อที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ประกาศให้เป็นเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City โดยเน้นการเพิ่มมูลค่าในภาคการเกษตร อุตสาหกรรม ท่องเที่ยว ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วย Smart Environment Smart Mobility Smart Living และ Smart Economy เช่น ขายสินค้าออนไลน์ สร้างเกษตรคุณภาพสูงด้วยเทคโนโลยี เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ ตอบโจทย์ความเป็นเมืองอัจฉริยะ เป็นกลไกช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และกระจายความเจริญอย่างเท่าเทียม นอกจากนั้นยังได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชายโขง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เช่นแก่งกระเบา วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม หอแก้วมุกดาหาร และมีสะพานมิตรภาพสอง เชื่อมโยงอาเซียนด้วยเส้นทางอีเวก มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อรองรับการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญหลายประการ เช่น ถนนสี่ช่องจราจร สายทางมุกดาหารธาตุพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ สายบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม และโครงการก่อสร้างสนามบินมุกดาหาร ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ จึงทำให้จังหวัดมุกดาหารเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาค เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก นับว่าเป็นจุดเชื่อมโยงทางการค้าและการท่องเที่ยวไปยังทวีปต่างๆทั่วโลกเกือบ สามสิบ ประเทศ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่ามุกดาหารคือศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนที่สำคัญอย่างยิ่งแห่งหนึ่ง นับวันจะยิ่งทวีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความก้าวหน้า เป็นเมืองแห่งสะพานการค้า เชื่อมคนครึ่งโลกมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต